ค่ำคืนนั้น มืดสนิท ไม่มีแสงจันทร์ มีเพียงตะเกียงเจ้าพายุที่ให้แสงสลัวสลัวๆสู้กับความมืดมิดรอบตัว อากาศเย็นจัดจนบาดผิว ไอชิดกับไอดำนั่งเฝ้าเบ็ดที่ปักเรียงรายอยู่ริมคลองสายเก่า ที่ชาวบ้านร่ำลือกันว่าเฮี้ยน ชิด กระซิบเบาๆ เงียบชิบหายว่าดำ ปลามันไม่กินเหยื่อเลย หรือว่ามันรู้ว่าเรามา ดำพ่นควันบุหรี่ ก็เอ็งชวนมาคลองเฮี้ยนนี่หวา บอกแล้วให้ไปบ่อหลังวัด ปลากินดีกว่าเยอะ ชิด โอ้ย บ่อหลังวัด มันปลาบ่อ เล้าใจตรงไหนวะ คลองนี่สิ ปลาธรรมชาติ ตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นแหละ อดทนหน่อยดิวะ ดำส่องไฟฉายไปรอบๆ อดทนก็อดทน แต่กูเสียวสันหลังว่ะ ไม่รู้ทำไม จะเสียวอะไรนักหนาวะ เราก็เคยมากันแล้วนี่หว่า มึงดู ชี้ไปที่เบ็ด คันนั้นมันกระดิกแล้ว ทั้งสองคนหันไปมองเบ็ดคันสุดท้ายที่ปลายคันเบาๆ ดำลุกพรวดเดินเข้าไปใกล้ ดำ มาแล้วมาแล้ว ตัวใหญ่แน่ กระตุกเบ็ด แต่คันเบ็ดกลับนิ่งสนิท เอ้า หลุด ชิด หัวเราะฮึฮึสงสัยมันแค่มาดมดม ไม่ใช่แค่ดมแล้วมั้ง กูก็ไม่เห็นปลาตัวไหนมันตอดเบาขนาดนี้ว่ะ หรือว่าเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ ทันใดนั้น เสียงแผ่วเบา เหมือนเสียงลมที่เย็นยะเยือก ก็ดังขึ้นจากฝั่งตรงข้ามคลอง เสียง ชิด ชิดกับดำตัวแข็งทื่อ มองหน้ากันเลิ่กลั่ก ตะเกียงเจ้าพายุส่องสว่างแค่บริเวณแคบๆ รอบตัวเท่านั้น ชิด เสียงสั่นเครือ ดำ มึงได้ยินอะไรไหมวะ ดำ ตาเบิกกว้าง ได้ยิน เหมือนใครเรียกชื่อมึง ใครวะ คลองนี้ไม่มีบ้านคนใกล้ๆ นะเว้ย ดำรีบส่องไฟฉายไปทางฝั่งตรงข้าม ไม่เห็นมีใครเลย เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนและใกล้ขึ้นเล็กน้อย เสียง ไอชิด มานี่สิ ชิดกระโดดเข้าใกล้ดำ เฮียเสียงเย็นเฉียบเลยว่ะ ไม่ใช่คนแน่ มึงอย่าเพิ่งพูดแบบนั้น อาจจะเป็นชาวบ้านแถวนี้ก็ได้ มึงตอบมันไปดิ ตอบบ้าอะไร มึงตอบเองดิ ดำพยายามทำใจดีสู้เสือ เอ้ย ใครวะ มาทำไมกลางดึก เสียงหัวเราะเบาๆ เหมือนลมพัดใบไม้ มาหา มึงนั่นแหละ จู่ๆ ไฟฉายในมือดำก็วูบดับ แสงสว่างเดียวที่มีคือตะเกียงเจ้าพายุที่เริ่มริบหรี่ ดำ ชิบหายถ่านหมด ชิด เอาไงดีวะ กูขนลุกไปหมดแล้วนะ ใจเย็นๆ พยายามจุดไฟแช็ก แต่ก็จุดไม่ติด กูว่าเรารีบเก็บของกลับกันเถอะวะ มึงแน่ใจนะ เบ็ดตั้งหลายคัน เบ็ดช่างแม่งดิ กูไม่เอาแล้ว ขณะที่ทั้งสองกำลังจะถอยหนี เสียงเรียกก็เปลี่ยนเป็นชื่อของดำ เสียง ดำ มึงจะทิ้งเพื่อนมึงเหรอ ทั้งชิดและดำชะงัก ชิดหันไปมองดำด้วยความสงสัย ชิด มันรู้จักชื่อมึงด้วยเหรอวะ ดำหน้าซีดเผือด กูก็ไม่รู้ มันไม่ได้เรียกกูนะ มันหลอกให้เราสับสน เสียงนั้นดังซ้ำ พร้อมกับเสียงเหมือนมีคนเดินลุยน้ำมาจากทางต้นน้ำของคลอง เสียง ดำ มึงมองกูสิ ดำ เผลอหันไปมองตามเสียง และเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม สูงใหญ่ ยืนอยู่กึ่งกลางคลอง ร่างนั้นไม่ได้เดิน แต่เหมือนลอยอยู่เหนือผิวน้ำ ดำ ตะโกน โอ้ย ผี หนีไว้ยทั้งสองคนวิ่งหนีสุดชีวิต ทิ้งเบ็ดและสัมภาระทั้งหมดไว้ข้างหลัง มีเพียงเสียงลมหายใจหอบที และเสียงหัวเราะเย็นๆ ที่ตามมาข้างหลังเท่านั้น เช้าวันรุ่งขึ้น ชิดกับดำกลับมาที่คลองอีกครั้ง ด้วยความกล้ากล้ากลัวกลัว เพื่อเก็บข้าวของที่ทิ้งไว้ แสงแดดยามเช้าช่วยบรรเทาความหวาดกลัวไปได้บ้าง ดำมองรอบตัว เมื่อคืนแม่งโคตรน่ากลัวเลยว่ะ กูไม่คิดว่าจะเจอจะจะแบบนั้น มึงเห็นชัดเจนเลยเหรอวะว่ามันเป็นตัวอะไร ไม่ชัดหรอก มืดไปหมด แต่รูปร่างมันใหญ่ๆ สูงๆ เหมือนมีอะไรคลุมๆ แต่ที่แน่ๆ มันไม่ใช่คน ชิด เก็บตะเกียงเจ้าพายุ กูเสียดายเบ็ดว่ะ ปล่อยทิ้งไว้ก็กลัวโดนขโมย ขโมยอะไรวะ กลางคลองผีสิง รีบๆเก็บแล้วกลับไปเถอะ เออเออ เก็บ พวกเขาเริ่มเก็บเบ็ดทีละคัน คันที่ยังอยู่ก็มี คันที่หายไปก็มี เบ็ดคันที่ทำให้ดำตกใจเมื่อคืน ถูกดึงขึ้นมา เบ็ดเปล่าๆ ไม่มีปลา ดำยัดเบ็ดลงกระเป๋า นี่ไง เบ็ดคันสุดท้ายแล้ว ขณะที่กำลังจะเดินออกไป ดำก็เหลือบไปเห็นบางอย่างที่ผิดปกติ เบ็ดคันหนึ่งที่ปักอยู่ใกล้ตอไม้ใหญ่ริมคลอง ยังไม่ได้เก็บ มันเป็นเบ็ดที่เขาจำไม่ได้ว่าปักไว้ เฮ้ย ชิด นั่นเบ็ดใครวะ เราไม่ได้ปักคันนี้เพิ่มนี่หว่า ชิด หันไปมอง อ้าว จริงด้วย เบ็ดใครวะ ดำ ปลายคันมันกระตุกนิดๆด้วยว่ะ เหมือนมีปลาติด ดำ เดินเข้าไปใกล้เบ็ดคันนั้นอย่างระมัดระวัง คันเบ็ดทำจากไม้ไผ่เก่าๆ เชือกผูกเบ็ดก็เป็นป่านสีซีด ดูไม่เหมือนเบ็ดของพวกเขา ดำ กระซิบ มึงว่าเบ็ดใครวะ ของเมื่อคืนป่ะ ไม่รู้ดิ ลองดึงดูไหมวะ เผื่อเป็นปลาตัวใหญ่ อืม อืม จับคันเบ็ด หนักใช้ได้เลยว่ะ ดำ ออกแรงดึง คันเบ็ดงอโค้ง แต่ไม่ยอมขึ้น เขาพยายามดึงอีกครั้ง คราวนี้ได้ยินเสียงแปลกๆ ดังออกมาจากใต้ตอไม้ เสียง โอย เสียงนั้นเบามาก แต่เย็นยะเยือกจนขนลุกไปถึงขั้วหัวใจ ชิด รีบกระโดดถอยหลัง มึงได้ยินไหมว่าชิด ดำ ปล่อยเบ็ดทันที ได้ยิน เสียงคน แต่ทำไมมันอยู่ในน้ำวะ ไม่ใช่ในน้ำแล้ว เสียงมันออกมาจากตอไม้ บ้าแล้ว มึงว่ามัน ชิด รีบคว้าแขนดำ ไม่ต้องคิดแล้ว หนีเว้ย แต่ก่อนที่พวกเขาจะหันหลังวิ่ง เสียงเรียกเมื่อคืนก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังมาจากด้านหลังของพวกเขา เหมือนยืนอยู่ห่างไปแค่ไม่กี่ก้าว เสียง จะไปไหนกันล่ะ ไหนว่ามาหา ชิดกับดำรีบวิ่งออกไป แต่เบ็ดคันปริศนาที่ยังปักอยู่ ก็เริ่มสั่นอย่างรุนแรง พุ่งเข้าหาดำที่กำลังวิ่งหนี ชิด ดำ ระวังข้างหลังมึง ดำหันกลับไปมอง เบ็ดคันนั้นโค้งงอจนเกือบแตะพื้น ราวกับมีบางอย่างที่ทรงพลังมากกำลังดึงมันอยู่ แล้วมันก็พุ่งเข้ามาเกี่ยวขาของดำ ดำ โอ๊ย อยา ถูขา ช่วยด้วย มันเกี่ยวขา ชิด วิ่งกลับมา พยายามดึงเชือกเบ็ดออกจากขาเพื่อน เชือกมันแน่นชิบหาย ดำมองไปที่ตอไม้ ชิด ตอไม้ มันกำลังมองเรา ตอไม้ที่อยู่ริมคลองไม่ได้เป็นแค่ตอไม้ แต่มันมีรูปร่างคล้ายใบหน้ามนุษย์ที่กำลังแสยะยิ้ม ส่วนเบ็ดที่เกี่ยวขาของดำนั้น ไม่ใช่เหยื่อ แต่เป็นเชือกที่ผูกติดกับนิ้วที่ซีดเสียวของศพ ชิด ดึงดำให้ลุกขึ้น ปล่อยมัน ปล่อยเบ็ด ใช้มีดพับตัดเชือกเบ็ดขาดอย่างรวดเร็ว ทั้งสองวิ่งหนีโดยไม่เหลียวหลัง จนกระทั่งมาถึงถนนใหญ่ เสียงหัวเราะเย็นเยือกก็ยังตามมาอยู่ในโสตประสาท ดำ หอบ กูไม่ตกปลากลางคืนอีกแล้ว ชั่วชีวิต กูด้วย คลองนี้แม่งโคตรเหี้ยน เมื่อกลับถึงบ้าน พวกเขาไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์นี้อีกเลย แต่ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงลมพัดแผ่วเบา หรือเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มในความมืด พวกเขาก็ยังคงได้ยินเสียงเรียกที่เยือกเย็นนั้นเสมอ เสียง ชิด ดำ คืนนี้มึงจะมาหาปลาอีกไหม หากเพื่อนๆชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือมาแสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม